จะลองใช้ไส้เดือนฝอยกำจัดแมลงสายพันธุ์ไทย ชื่อไทย อี พี เอ็น ดู มันอยู่ในลักษณะเป็นวุ้นเจล เดี๋ยวเราจะตัดเทลงไปในถัง แล้วก็ตักน้ำให้ท่วมแล้วเราก็คน นี่นะคะ เทลงไป เทให้เกลี้ยง แล้วเดี๋ยวเราจะตักน้ำใส่ลงไปให้ท่วม แค่พอท่วมนะคะ อันนี้เป็นน้ำฝนเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาไม้คน คนให้มันละลาย
เติมน้ำ
นี่นะคะ เราเอาไส้เดือนฝอยเมื่อกี้มาใส่ที่ขวดฉีดพ่น แล้วเราก็มาพ่นใส่ต้น อันนี้ต้นเมลอนที่แม่ปลูกไว้นะ เราพ่นไส้เดือนฝอยลงทั้งใบทั้งดิน เพื่อกำจัดแมลงที่มันมากินใบเห็นไหมใบพรุนแล้ว
เออ มันมากดอย่างนี้ค่ะ อืม
เนี่ยเราพ่น อันนี้ต้นเมลอน เราไล่พ่นไปเรื่อยๆ
ทองเยอะแยะเลยพ่นอีกต้นนี้ด้วยที่เธอมานี่ข้างนี้ไม่ถูกเลย เออให้มันทั่วทั่วหน่อยเดี๋ยวเต่าทองมันเกาะอยู่
อ่า
เนี่ย ไปตัดนี่
ง่ายมันพ่นลงดินนั่นแหละ
<laughs> อ่ะ อ่ะ มันพ่นทั้งใบทั้งดินนั่นแหละ เต่าทองมันบินอยู่ที่ใบ
พอแล้วแม่หยุด
อ่ะเดี๋ยว
นี่นะ เมื่อกี้เราฉีดมาเมลอนไปแล้ว อันนี้เรามาฉีดมะเขือเทศราชินีด้วย เพื่อกันแมลง ไส้เดือนฝอยจะช่วยกันแมลงได้
อืม
ต้นนี้ด้วยนะ อันนี้ก็มะเขือเทศราชินีเหมือนกัน อันนี้ฉีดต้นเสาวรสนะจ๊ะ
เอาเธอไปกับพริกอ่ะ
เสาวรสของแม่ แล้วก็ฉีดต้นพริกด้วย นี่ต้นพริกนะ
มีผักกาดขาว
นี่มีผักกาดขาวด้วยนะนี่
อืมอืม
นี่นะคะ อันนี้ฉีดต้นถั่วฝักยาวของแม่นะ ฉีดให้ทั่วเลย
ไม่ต้องของแม่ก็ของแม่ทั้งนั้นแหละ
ของแม่ก็แม่เป็นคนปลูกขอฉีดฝรั่งไส้แดงกิมจู พันหงเป่าซือ ฉีดเพื่อกำจัดแมลงนะคะ